วันนี้เราลองมาทำน้ำพริกปลาป่นครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในห้องครัวที่พร้อมกับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาหารที่เราทาน แล้วก็เมนูง่ายๆที่ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน สำหรับอาหารไทยนะครับน้ำพริกถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆวันนี้เราลองเอาปลามาทำน้ำพริกกันดู ดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสักครู่เดียวครับ การทานน้ำพริกเนี่ยถือได้ว่าเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับบ้านเราไม่ว่าจะเป็นอาหารมื้อไหนครับเช้ากลางวันหรือว่ามื้อเย็นเราก็ต้องมีถ้วยเล็กๆนะครับน้ำพริกถ้วยเล็กๆวางอยู่บนโต๊ะอาหารอยู่แน่ๆก็ไม่ว่าจะเป็นตักจิ้มหรือว่าตักโรยกับข้าวนะครับคลุกกับข้าวทานเราก็ต้องมักจะมีอยู่เรื่อยเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการพกน้ำพริกไปไหนมาไหนเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับคนไทยเราอย่างบางทีเดินทางไปต่างประเทศคนบางคนก็ต้องมีน้ำพริกพกติดตัวไปด้วยนะครับเป็นน้ำพริกแดงน้ำพริกตาแดงหรือน้ำพริกคลุกข้าวอะไรพวกนี้เพราะอย่างน้อยๆก็จะช่วยทำให้อาหารที่เราทานมีรสอร่อยยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เราลองเอาปลามาทำน้ำพริกกันดูเป็นน้ำพริกแบบแห้งๆเอาไว้คลุกข้าวทานนะครับวันนี้เราลองมาทำน้ำพริกปลาป่นครับเรามาดูองค์ประกอบกันเลยนะครับเริ่มกันที่ตัวปลาครับ สำหรับเนื้อปลาวันนี้เราใช้เป็นเนื้อปลานิลนะครับ1ตัวล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะขูดเฉพาะเนื้อเอาไปใช้นะครับเรามาดูองค์ประกอบที่เป็นน้ำพริกกันครับ ในส่วนของน้ำพริกนะครับก็มีองค์ประกอบแค่เพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นเองเริ่มที่ตัวพริกแห้งครับก็ใช้พริกแห้งประมาณสัก1ถุงนะครับก็10 บาทอะไรประมาณนี้สำหรับปลา1ตัวคิดว่าน่าจะไม่เยอะเกินไปแต่ถ้าคิดว่ามันดูเยอะเกินไปกลัวเผ็ดก็เราลดปริมาณลงได้นะครับแล้วก็กระเทียมครับอันนี้ก็ประมาณสัก10 กว่ากีบนะครับก็แล้วแต่ใช้ปริมาณนี้คิดว่า1กำมือน่าจะพอเช่นกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือหอมแดงครับก็ปริมาณเท่าๆกับกระเทียม1กำมือนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำตาลครับใช้ประมาณสัก1ช้อนชานะครับแล้วก็เกลือครับอีกประมาณปลายช้อนเพื่อช่วยลดความคาวให้กับตัวเนื้อปลาดังนั้นของมีเท่านี้เองนะครับสำหรับการทำน้ำพริกปลา เรามาเตรียมเนื้อปลากันได้เลยครับ สำหรับปลาเราจะขูดเฉพาะเนื้อไปใช้นะครับส่วนหนังเราก็จะทิ้งไปเพราะว่าตัวหนังอาจจะทำให้เกิดความเหนียวได้เวลาเราไปทอดเพราะฉะนั้นเรามาขูดเนื้อปลากันเลยครับ ก็ใช้ช้อนนะครับง่ายๆเลย สำหรับการขูดเนื้อปลานะครับทางที่ดีก่อนจะขูดเนี่ยจัดการเอาก้างออกให้หมดนะครับจัดการแล่เอาก้างออกให้หมดก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเวลาเราขูดก็จะได้แต่เนื้อไม่ติดก้างมาด้วย ปลอดภัยกับการรับประทานด้วยครับ แต่ถ้าหากว่าเนื้อปลามันชิ้นใหญ่เกินไปก็ ซอยให้มันเล็กลงได้นะครับ เพื่อให้เนื้อปลาละเอียดยิ่งขึ้นเราเนื้อปลาที่เราขูดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วมาตำอีกสักนิดหนึ่งครับ ถ้าครกเราไม่ใหญ่มากก็ทยอยทยอยตำกันได้นะครับเพราะว่ามันจะได้ตำให้ละเอียดละเอียดสักนิดหนึ่ง เมื่อได้ปลาที่ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราคลุกด้วยเกลือเพื่อลดความคาวแล้วก็ผสมด้วยแป้งอเนกประสงค์นิดนึงก่อนที่เราจะเอาเนื้อปลาพวกนี้ไปลงในหม้อทอดเพื่อให้ปลากรอบยิ่งขึ้นครับ เมื่อเราคลุกปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งกระทะเตรียมทอดปลากันเลยครับ เราใช้ไฟแรงเลยนะครับเพื่อทอดปลาปลาจะได้กรอบเต็มที่ตอนนี้กระทะเริ่มร้อนแล้วครับเราใส่ปลาได้เลย เมื่อใส่ปลาลงไปแล้วก็พยายามกระจายกระจายปลาให้ทั่วนะครับปลาจะได้แผ่เป็นแผ่นแล้วเวลามันทอดจะได้สุกพร้อมๆกันครับ เราจะทอดเนื้อปลาให้กรอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นดูสีของเนื้อปลาให้เป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลยก็ยังได้ ทอดไปเรื่อยๆครับใช้เวลากับมันนิดนึง เมื่อเราทอดเนื้อปลาได้กรอบเนี่ยตัวน้ำพริกก็จะกลายเป็นน้ำพริกที่ไม่มีความชื้นก็จะแห้งๆเก็บไว้ได้นานด้วยนะครับ เราได้เนื้อปลามาเรียบร้อยแล้วเราจะพักเนื้อปลาไว้ก่อนครับปล่อยให้เนื้อปลาหยดน้ำมันไปเรื่อยๆเราจะได้ปลาที่แห้งเพื่อที่จะไปทำน้ำพริกต่อไปในระหว่างนี้เราพริกแห้งมาทอดกันก่อนครับ เราตั้งกระทะแล้วก็ใช้น้ำมันเล็กน้อยก็พอนะครับเพื่อที่จะทอดพริกแห้งเราใส่พริกแห้งลงไปแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันค่อยๆร้อนขึ้นมาเมื่อพริกแห้งเริ่มสุกกรอบแล้วก็มีกลิ่นหอมก็เอาขึ้นได้เลยครับ เมื่อได้พริกแห้งเรียบร้อยแล้วเราพักพริกแห้งไว้ก่อนแล้วเรามาคั่วตัวกระเทียมแล้วก็หอมแดงต่อครับ เราได้ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งปลาพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงเดี๋ยวเราจะเข้าเครื่องปั่นกันครับบดทุกอย่างให้เรียบร้อยทีละอย่างแล้วหลังจากนั้นเราค่อยลงกระทะคั่วด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เรามาเริ่มบดกันทีละอย่างเลยครับเริ่มกันที่ของแห้งก่อนเลยตัวพริกครับ เมื่อได้พริกเรียบร้อยแล้วพักตัวพริกไว้ก่อนปั่นปลากันต่อครับ ได้พริกได้ปลาเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ของเปียกเลยครับ ตอนนี้ได้3อย่างครบเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาทั้งหมดมารวมกันได้เลย แล้วกลับไปที่เตาและคั่วทั้ง3อย่างพร้อมกันนะครับแต่เริ่มด้วยกระเทียมกับหอมแดงก่อนครับ จากนั้นตามด้วยปลาครับ เราใช้ไฟอ่อนๆได้นะครับเพื่อที่ว่าปลาและก็ตัวกระเทียมจะได้ไม่ไหม้ หลังจากนั้นตามด้วยพริกครับ แล้วก็ตัวน้ำตาลใส่น้ำตาลเผื่อที่ว่ามันจะได้ลดความเผ็ดลงไปบ้าง ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆครับให้ตัวน้ำพริกมันค่อยๆแห้งแล้วก็เราจะได้เก็บไว้ได้นานหน่อย ทางที่ดีก็พยายามคนเรื่อยๆเพราะว่าถ้าทิ้งไว้เดี๋ยวมันอาจจะไหม้นะครับยิ่งคั่วยิ่งหอมกลิ่นพริกมันขึ้นมาเรื่อยๆกลิ่นกระเทียมกลิ่นหอมแดงมันค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเลย ก็ปลานิลตัวหนึ่งได้น้ำพริกขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับพอตัวพริกมันเริ่มแห้งก็ใช้ได้เลยนะครับตอนนี้เราคั่วมาประมาณนึงก็สามารถตักใส่ถ้วยยกออกได้เลยครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้น้ำพริกปลาป่นครับก็เป็นน้ำพริกง่ายๆนะครับทำกันองค์ประกอบก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ว่าวุ่นวายนิดนึงตรงที่จะต้องเอาไปคั่วแล้วก็ไปป่นแล้วก็ไป คั่วอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้น้ำพริกที่สามารถที่จะพกพาไปไหนได้เวลาเดินทางยังมีน้ำพริกอร่อยๆติดตัวอยู่เสมอนะครับแต่ต้องทิ้งให้มันแห้งอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ชื้นเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าสามารถเสร็จเรียบร้อยคั่วจนแห้งเรียบร้อยหรือว่าคั่วยังไม่แห้งก็เอามาปล่อยให้มันแห้งไว้ข้างนอกก็ได้อย่าลืมนะครับมันต้องแห้งถึงจะเอาเก็บไว้ได้นานๆ ปลาก็เป็นน้ำพริกได้เช่นกันครับเรามาแต่งหน้าอีกนิดนึง วางใบผักชีด้านบนเพื่อความสวยงาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยอย่างน้อยๆก็ได้น้ำพริกติดตัวไปเดินทางได้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆแล้วก็พันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับ และอย่าลืมถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ได้น้ำพริกกลับไปเดินทางก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ